สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระยองทุกท่านครับด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจ และผู้ว่านะครับได้สั่งการมาทางตำรวจโดยรักษาการผู้การจังหวัดระยองพลตำรวจตรีมานะนะครับผมในนามกระบอกเสียงของตำรวจภูธรจังหวัดระยอง อยากจะสื่อไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาตใช้คำว่าตีวงสุราครับบางครั้ง อาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่ท่านอย่าลืมว่า รวมกลุ่มกันในการดื่มสุราเป็นช่องทางในการ ทำให้ขาดสติทำให้เกิดการแพร่ระบาดครับโดยเฉพาะช่วงเย็นท่านจะพบว่ามีตำรวจเนี่ยพี่น้องประชาชนที่ใช้ การพักผ่อนริมชายหาด ในการดื่มสุราท่านอย่าไปว่าเขาเลยครับ ด้วยความห่วงใยจากพวกเราจริงๆท่าน เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ที่บ้าน ดีกว่าท่านถูกเก็บตัวอยู่โรงพยาบาลสนามชั่วคราว นโยบายของจังหวัดต้องการควบคุมการแพร่ระบาดให้อยู่ในขอบเขตจำกัดตำรวจภูธรจังหวัดระยองสนองตอบนโยบายของจังหวัดในเบื้องต้นคงจะต้องออกมาว่ากล่าวตักเตือนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่นั่งดื่มสุราริมชายหาดโดยเฉพาะร้านค้าหมั่นพึงระวังการขายสุรา ให้กับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีท่านมีโทษนะครับจะเป็นกระบอกเสียง ส่งข่าวไปถึงประชาชนทั่วไปให้ท่านอยู่บ้านดีกว่าท่านไปอยู่โรงพยาบาลสนามคุณพร้อมตำรวจพร้อมเราจะดูแลประชาชนให้ดีครับ